หากคุณประสบปัญหาเจอ killer ไม่ตึง หรือทุกครั้งที่คุณซ้อมไม่เจอจุดอ่อนของตัวเองใช่หรือไม่ หากคุณประสบปัญหานี้ พวกเราขอนำเสนอ Bubble Bee Plus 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 บอกลาเลยกับการซ้อมที่ไม่ตึง เพราะพี่บี้จะดึงให้ตึงเอง ในราคา ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่งตา ติดต่อการซ้อมได้เลยที่เพจที่ข้างล่างเลยนะครับ
<laughs> ด่าแม่งไอ้เหี้ย
ดี เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยเจอด่านที่มนุษยชาติเขาเล่นกันบ้างไอ้เหี้ย
ลุม เกิดล่าง
มนุษยชาติ เกิดกลางแมปเลยอ่ะ
ด่านยังมาโอกาสสามรอบ
กูอยากจูกว่าไอ้สัตว์
ไม่มีล็อกเครื่องเหรออ๋อมีเฮีย
ไม่รู้อ่ะแต่
ไม่มีอ่ะขวากลางไม่มี
มันอยู่กับกูอ่ะมันอยู่กับกูมันเอ้ยลีเจียนจริงด้วยเชี่ยลีเจียนจริงไปขวากลาง
ลีเจียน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  ลีเจียนอยู่กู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 
มีล็อก ว่ะ
สกิล
ล่างล่างล็อกล็อกซ้ายกลางล็อก
สกิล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 กันหน้าต่างกันหน้าต่างกันหน้าต่าง
มาปั่นสายกลางบนกับผมอ่ะ
กูเห็นกูเห็นคนคนหนึ่ง
ไม่ไม่ซ้ายกลาง
กูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังแคะโทเทมอยู่อะ
หน้ามือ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 หน้ามืด
ปั่นอยู่ซ้าย กลาง
กูไปล่างกูไปล่างกูไปล่างล่างคุ้มเปล่าหรือบนคุมจะได้ไป
ล่างคุมล่าง
ร่างคุ้มร่างคุ้ม
ล่างล่าง
กูเล่นล่างกูเล่นล่างกูเล่นล่าง
มึงไปเล่นล่างเลย ออกมาที่เหลือออกมาบนเดี๋ยวมันชิ่ง
กำลังฉีกกำลังฉีก
ดูอยู่ เขาเขาก็เสื้อฮูเหมือนเราอ่ะ
ปั่นสายกลางอยู่
เฮ้ยใคร
ทำไมมาทางนี้
แล้วผมจุกอยู่
ว่าแล้ว
ไม่ไม่เขากูอยู่ <laughs> มีจอยถามมันนะไม่มาอย่างงี้เพราะผมจุกอยู่ไง
ไม่ก็นึกว่าไปทางขวาล่าง
เขาชิง ไม่ชิงละ
เรียบร้อย ไอโนปั่นอยู่ไหนอะ
ขวากลาง
พับไม้ safe zone ตรงล่างซ้ายไปนะ
ปั่นขวากลางกูปั่นสายกลางให้อยู่ เออมึงเล่นไปเลย
ฉัน นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งจะตึงตึงจะตึงตึง
safe zone บ้านเล็กกันนะ
แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ กระโดดจริงไงน้อง
สายกลางจะเสร็จสายกลางเจ็ดสิบ
ก็จูอยู่อะครับน้อง
จุกไปเถอะน้องเกมที่แล้วไม่ได้จุก
ได้แล้วครับ ขอจุกสักเกมได้ไหมในฐานะอะไรก็ได้
เอาหลังบ้านใหญ่ออกนะ
ขวาบนไม่มีเครื่องอ่ะ
เอ้ย นาทีเฉียด ต้องพับไม้ละเพราะมึงบัตรลัดไปแล้วนะเพื่อน
สายกลางเสร็จ
มีซ้ายบนนะ
กูก็พับไปเลยไง
ซ้ายบนน่าจะมีพี่จอยถ้าเครื่องเราไม่มี มีซ้ายบน
ไม่ไม่
กูลังไปบนกูลังไปบนกูลังไปบน
เหลือไว้แล้วก็ไปปั่นล่าง
กูลังไปบนกูลังไปบน
อุ๊ย
อ่างั้นผมไปเล่นปั่นล่างให้
ซ่อมอยู่หลังบ้านใหญ่ครับน้อง
ไป safe อยู่ safe zone กลาง
ไม่เปลี่ยนนะมันไล่มึงคนเดียว
เออ
เฟิร์สหาจังหวะ ซี เจ Tech ดิมึงพับไม้แล้วมึงพับไม้แล้วโดดโดดช้าๆอ่ะเอาฝั่งนี้นะเอาฝั่งนี้นะเออเออวนอีกรอบนึงวนอีกรอบนึง
เนี่ย โอ้โหสวย
ลงมาก่อนเลยน้อง
จังหวะ ซี เจ Tech ว่ะจังหวะ ซี เจ Tech ว่ะจังหวะ ซี เจ Tech ว่ะอัดคลิปป่ะน่ะ
ไม่ได้อ่าน
โอ้โห อย่างนี้มันก็หล่อแค่กูในหล่อแค่ในคลิปดิวะไอ้น้อง หล่อแค่นั้น
ไม่อยากเท่ว่ะ
หล่อแค่นั้นเองอ่ะน้อง
นี่ไม่ค่อยได้ลงคลิป ไปเข้าตู้ดิ
ตัวไหนอ่ะ
ตู้ตู้แมทกลางอ่ะ
โอ้โหมันกำลังไป
กำลังลงไปปั่นล่างนะ
เฮ้ยกูล้มว่ะ
ไปเลยพี่ไปเลย
ล้มเลยอะน้อง
มายัง
อุ้ย
เล่นอยู่ไหน
ตู้กลางใช่ปะกูอยู่บ้านใหญ่ เนี่ยกำลังไปแล้วกำลังไปแล้วกำลังไป
เออตู้ตู้ตู้กลางแมปอะไปเลย
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้เนาะเอาฝั่ง
ปั่นซ้ายล่างนะ
เปลี่ยนมาเอากูแล้ว
มันรู้ <laughs>
อะไรวะนะ
เขาเกิดการเรียนรู้เหรอ
เอ้าไม่ค้างอ่ะเอ้ามึงส่องอะไรอ่ะ
ว่าเขาบอกไปแล้วเฮ้ยเขาปิง
<laughs> โอ
ไอ้เหี้ยเขาปิง
้
มึงเห็นมันยืนค้างปะล่ะ
เออเปิดละ
มันบอดไปแล้วไอ้เหี้ยโหสภาพเกม
จริงดีดี
จริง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 
เล่นบนให้
โอ
ก็เปิดมาเดียนติ
้ มาคนหนึ่งครับใครได้พันห้ามาคนหนึ่ง
ตามมาขวาบน
ไม้กูเล่นน้อยอยู่นะกูเล่นไปสามแผ่นเอง
ไม่กลับไม่กลับอยู่กูอยู่กูอยู่กู
มึงซีเจบ้างดิน้อง
ไปฮิวก่อนดิไปฮิวตัวเองก่อนดิ
ถ้าจะฮิวไปซ้าย
ดูนะ สี่เปอร์เซ็นต์น่ะมีอยู่จริง
กำลังขึ้นไป
มีใครไปดึงยังอ่ะ
เฮ้ยมึงดึงกูดิ
เจโนไปแล้ว
เชี่ยตัดสินใจไอ้
อารมณ์เมื่อกี้ตัดสินใจว่ะ
เอิร์ธ
เออไม่เป็นไรมีไฟฉายมีไฟฉายสองคนไม่ต้องห่วงเพื่อน
ตัดสินใจ
อยู่กับกูอ่ะไม่ต้องกลัวหรอก
ปั่นซ้ายกลางปั่นซ้ายกลางแมทยาว
ไอ้เฟิร์สไปฮิวก่อนฮิวแล้วฮิวแล้วบอก
เนี่ยฮิวอยู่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  กำลังไปหามึงกำลังไปหามึง
กูวนไป มึงเอาอะไรล็อกเกอร์เทคหรือว่า ซี เจ Tech
ซีเจดีกว่าซีเจมันง่ายกว่า ล็อกเกอร์จะแก้ก็ได้แก้ต่างแก้
เอายัง
เนี่ยรออยู่อุ้ยไม่ได้
โหเฮียพังไม้รอรอรอ
อุ้ยเหี้ยเรากู <laughs> มึงซีเจ
โอ้โห
ล็อกล็อกล็อกเกอร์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 เอ้าน้องมึงว่ะ
ไปล็อกเกอร์เลยไปล็อกเกอร์เลย ไม่เอากู
ไอ้ที่มันชิ่งว่ะ
เขาเป็นที่อะไรกับกูอะอยู่กู
ซีเจได้นะ แต่ต้องไปอีกด้านหนึ่งอะเนี่ยเขากูอยู่ด้านเนี่ยเนี่ยกูอยู่เนี้ยเห็นปะ
อยู่ไหนอะ
ต้องมันต้องให้มึงไปทางอีกทางหนึ่งให้ได้ อ๋อ เรียบร้อยกระทืบไม้เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันได้ยินเสียงมึง มึงเข้ามาเข้ามาใกล้เกิน
ว่าอยู่ห่างกันนะเพื่อน
ให้จุดเลยเปล่า
จุดเลยพี่จุดเลยผมมีโนวัน กูลาก่อน
วะกูไม่ตายไง กูยังไม่ตาย
ลาก่อนกูฉี่ไงแล้วกูฉี่ไงแล้วกูฉี่ไง no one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  ย้ำครับว่า no one
หาดิหาดิหาดิอยู่กู
ด้วยมัน
No one can from my life
ทางไม้
from my last
อยู่ตรงไหนกันกับ killer อะ
อยู่ข้างหลังครับ
อยู่บนพี่อยู่บน
มาอยู่ข้างหลังพี่ครับ
กูว่า no one อยู่บน
อ้าว
ลากไปขวาล่างนะ
ผมเปิดประตูซ้าย
จะถึงไหมเนี่ย
กำลังหา
โหเดินไวจัดเลยเดินไวจัดเลย
บ้านใหญ่ไปดูบ้านใหญ่ไปดูบ้านใหญ่
จัดเลยอ๋อหลงหลงอยู่กู
อยู่บ้านใหญ่
อยู่กลางแมป
แล้วอยู่บ้านใหญ่
อ่ะ ผมได้กลิ่นไงผมได้กลิ่นนะเพราะผมเพราะผมจมูกยาว
แง่เลยพี่
พินอคคิโอเหรอ
ๆอืม โยเรียบร้อยเลยจะเป็นหมาป่าซะหน่อย แกะตรงไหนวะได้ยินเสียง
นี่ไงนี่ตรงทางเนี่ยตรงกล่องเนี่ยไปไหนเดินไปไหน
โอ้ <laughs> คุณหมีฮิวผมหน่อย ใบหน้าเธอดูลอยลอย
อืม
ไอ้เหี้ยพึ่งมันเหมือนบีท็อกเลยว่ะ แอปแอปนัดสมัยยุคดึกดำบรรพ์
หมดแล้วนะ ไปฉายคือว่าหมดแล้วนะ
กูมีอยู่กูเหลือกูกูมากกว่าครึ่งหลอดล็อกเกอร์เลยไปล็อกเกอร์เดี๋ยวเพื่อนไปล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
อยู่ซ้ายกลาง โอ้ไปไม่ถึงอะดิ
ซ้ายกลางมาอยู่ซ้ายกลาง
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
อยู่ซ้ายกลาง
อยู่ตรงแถวเนินเหรอ
เดินในรอบบนนะ
แล้ว
ดิ กลัวไม้มึงยังจะกลัวไม้อีกเหรอ
บอส
สภาพไอ้เหี้ย
ชมมวยมันๆก่อน
เอ้ยตามพี่
มันแค่ของเรา
<laughs> เอาพี่จอยเลยวะ <laughs> ยูยูยู
นิว
โดนด้วยไง
อ่ะมันอะไรของมันวะนะ
มันแห่มันแห่มันแห่
ระเบิดเลยไง แล้วก็ออกเลยไง จากซีเจว่ะ เซียนว่ะ
พับเลยพับไปเลย เอาดิเดี๋ยวกูให้มึงมาดิมึงไปดิมึงไปแอบดิมึงไปแอบดิมึงจะไม่เห็นทำไมอ่ะ
กูเห็นตัวตั้งแต่แรกแล้วไอ้สัตว์มันไล่กูแต่แรกแล้วเพื่อน เจ็ดสองได้วะ มา
แห่แล้วปล่อยแห่แล้ว
ไปไปไป
แล้วแล้วคนเสื้อม่วงน่ะทำอะไรไอ้คนชุดม่วงอะ
เฮียพังไม้เฉยเลยสัตว์
ส่องไฟอ่ะกูส่องไฟค้างแบบสไตล์ moonwalk บอสหมดพอดี ชนกำแพงหนึ่ง อี เอ อยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่อยู่อ่ะคิดว่าไงวะ เห็นด้วยไหมบีหนึ่ง
นั่นน่ะดิ
ออกเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
เห็นด้วยไหมบีหนึ่ง
ได้ไหม
ยังบอกช้าไปอ่ะตีนกูก้าวเข้าไปในกู ข้างนึงแล้ว อะไรฮะอะไรนะ
อ่า โอ้กวาดไม่ได้ว่ะ
เขาออกอะไรวะ
อยู่ทำไมอะรอดขนาดนี้โดนกูสองคนไป